ก่อนที่ชาวโลกจะรู้จักจังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตได้ผ่านยุคสมัยแห่งความรุ่งโรจน์ของการทำเหมืองแร่ดีบุกมายาวนาน โดยเฉพาะเมืองกะทู้ นับว่าที่นี่คือขุมทรัพย์สำคัญในวันวาน ถือเป็นอีกหนึ่งยุคทองของการทำเหมืองแร่ ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเมืองในหลากหลายมิติ ที่ส่งผลจากอดีตจนถึงปัจจุบัน กะทู้ เมืองแห่งเหมืองแร่ ได้มีโอกาสพูดคุยกับนายเนยประพฤติตรง หรือตาเนย ชายวัย แปดสิบเจ็ด ปี ผู้ที่เดินทางจากบ้านเกิดมาทำงานเหมืองแร่ ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ไต่เต้าจากคนงานสู่การเป็นผู้จัดการเหมืองแร่ พร้อมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ การทำงานเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานให้พวกเราได้ฟังกัน
อายุอย่างน้อยก็จะสามสิบปีเมื่อก่อนก็จะทำเมืองอายุแต่ว่าทำไม่ได้เป็นผู้จัดการนะทำเมืองชีดเหมือนกันนะเมืองชีดเสร็จตอนนั้นเอาน้ำไปชีดเหไปชีดดินนะแล้วก็พออยู่มาก็เขาเลื่อนมาเป็นนายการเป็นนายการนั้นลงลงเป็นเป็นกะนะเขาให้ทำเป็ดชั่วโมงแต่ว่าลงทีงสี่ชั่วโมงยึดเป็ดชั่วโมงมาทำอีสี่ชั่วโมงต่อได้การนึงแล้วก็พอทำไปทำมาก็เป็นนายการเป็นนายการนั้นหลายปีกันนะเป็นนายการนานแต่เบื่อนนายการก็ไปคุมผัวลูกน้องนะในคุมมันคนนึงก็ทำยายไปทำโน้ทำนี่ตบลงเลยผมแต่ไปสั่งเลยก็ไม่ได้ไปคว้าไปเลยนั้นก็มีหัวหน้าอยู่แล้วแต่ผมถึงหน้าที่ผมตรงนั้นเม็ดโบทำไมนั่นโบทำไมนี่พวกเข้าในในทีหลังเลยพวกไม่เกี่ยวแล้วนะเขาจะทำเอากันเองเขามีคนจัดการอยู่แล้วผมแต่ไปปูให้เขาเอาไปล้างเหร่ให้เขาแต่ผู้จัดการเนี่ยจะไปไปสั่งเนาะแต่ว่าเวลาที่เอาเหร่ขึ้นรางนั้น ผมต้องไปคว้าคว้าของกระทังกูขึ้นรางขึ้นว่าเก้งพอเอาเอาเรียยาเพชรอีกมาในนั้นในรางเย้ยพอว่าขึ้นบนรางเสร็จก็ตักใจทุ่งใจทุ่งสะเรมาก็หลายหลายทุ่งไงสะเรไม่มีก็ไม่กี่ทุ่งแต่พวกรางสะเรดีๆสักหกสิบทุ่งสักยี่สิบสามสิบทุ่งก็ไล่เป็นห้าไปแล้วนะหลายห้า เป็นผู้จัดการใช่ไหมผู้จัดการเนี่ยจินเตงจินเตงอะไรนายการจับกลางมันนายการมานี้ ก็ผู้จัดการต้องสั่งผมไหมถึงว่าผมมาสร้างลูกน้องแล้วโอ้มันยังไล่ปาแน่โครมรางทำโครงทำไรยังครบไปเนี่ยนั้นนะยังไล่ปาแน่ ความนั้นในเดิมที่ความหัตตินามเพราะว่า ตรงนั้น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 ในสีดูเด สีดูเดหัวใจมันอยู่ตรงนี้หมายความว่าเรมาแต่ได้ลงบ่อนี้เม็ดแล้วก็หัดดูดขึ้นไม่ต้องทำได้ความหัตติน้ำบ่อลงกับว่าแต่หัดนั้นไอ้หัดเดินแล้วกันบางเมื่อเขาใช้เขาใช้มอเตอร์บางเมื่อเขาใช้เขาใช้หัดแต่ว่าดูดขึ้นเหมือนกัน เรก็ให้ทำหมื่นสองพอทำไปทำมาได้หมื่นห้าแต่บางทีเบียร์เบียร์สิเสสลัมได้มาได้ดีกับเบียร์พิเศษก็ยังแต่ว่าบางทีเตาเกอยู่ใน ไม่ถมมือวันนี้ พันหนึ่ง สองพันได้วันนี้ถ้าได้มามาก็เขามีกำลังใจ แต่ว่าเมืองแหลนนี่ทำก็ไม่นานเคยทำเหมือนกันนะสามคนไปทำเมืองแหลนก็ไม่ ไม่ต้องใช้คนมาพอเรมันน่ายาถ้าทำเมืองอย่างเมืองแหลนใช่ไหมไปห้านะไปเรียบโรงอะไรทำนาผ้านะอะไรกันนี้เราเรียงไปโรงโรงโรงกันถ้ายังก็เราไปทางรางข้างใต้รางข้างใต้เล็กๆก็แต่ว่าประมาณสักเม็ด เม็ดนึงละแต่ก็ขุดขุดยาวแต่ว่าไม่ยาวเกินไปล้านนี้กับบานน้อยแต่ว่าต้องขุดเอาที่ทุกมาที่ตามเนี้ยแต่ก็ไม่ชำนาญแต่ว่าก็ทำได้รู้ แต่ว่าผลเมืองได้เหลือเราก็เคยทำจากสามคนสี่คนเนาะสามคนนั้นอย่างช่วงสี่คน เวลาอันนี้ใช้น้ำขี้ลังนะปล่อยน้ำลงมาแค่แค่หน้าดินแล้วก็เทง เทงเปือห้าไปเปือเทงเปือห้าไปเปือ ห้าก็บอกเม็ดเช่นเหย พอเม็ดเช่นเหยก็ยึดไปเนี่ยเนี่ยก็เรียกเมืองแหลนหมดนะเมืองรู้ก็เคยทำ เมืองรู้ในส่วนมาจะทำเมืองที่เขายึดแล้วไปทำเมืองเก่าๆเมืองรู้นั้นต้อง ปีวลงไปเปียวพอพอสี่เหลี่ยมพอสี่เหลี่ยมความรามเม็ดไงเสร็จก็พอขุดสี่เหลี่ยมเสร็จใช่ไหมก็มาไปคำไม้ไม้ดานไม้ดานเมืองรู้แต่ก็ทำจับโอ้ก็ลงพอลงแล้วทีนี้ท้องไปท้องไปปะเนาะไปไปสี่เหลี่ยมไม่ลาวเท้ารู้นะไปขุดรูเสร็จก็ลงไปลงไปได้ก็ไปพอพอพอเรก็อาทำเส้นเร โอ้ได้มากันได้เรดีๆสว่าเรดีๆนะประมาณสิบปีแบบนี้เกือบนั่นนะยี่สิบกว่าโลนะจะเรดีนะโอ้ทำเมืองเรเหนื่อย เมืองเมืองรู้ชาวชาวแบบนี้ ไป ตักน้ำขึ้นอย่างน้อยๆก็ร่องจั่วซ้ำจั่วโมงตัวแห้ง พอแห้งไอ้ตัวลงได้ตักลงน้ำแห้งโค้งโอ้ตัวลงปล่อยลงลงแต่ว่าก็ต้องใช้ปั๊มด้วยปั๊มมันเล็กๆช่องนิ้วได้ปะเนี่ยดูถ้าไม่ดูก็ ทีไหนมาก็ ตักขึ้นมาแล้วขึ้นมา ไอ้กลางคืนจะเต็มเลยน้ำมันน้ำมันโก้อะถึงแก่กลางคุ้มกับเมื่อนี้นี่ที่ก้อนคุ้มบางทองนี่ก็พอทำไอ้นั้นพอดีเป็นนายการแค่นั้นรู้ไว้เลยเส้นไหนเส้นไหนพอดีเมืองยึดก็ให้ออกเลย ออกได้ก็ไปทำกันสามคนอันนั้นไอ้เรดีแป๊บเดียวกันสิบโลเนี่ยเดี๋ยวไม่เหนื่อยคนเขารู้ว่าจะเรมา เพราะเรามีกำลังใจแป๊บเดียวกันสิบกว่าโลนี่
นี่คือความทรงจำในช่วงหนึ่งของชีวิตการทำเหมืองแร่ที่ลุงเนยเคยทำมาก่อน แต่เรื่องราวของการทำเหมืองแร่ในอดีต ในความทรงจำของตาเนยยังมีอีกมากมาย ที่พร้อมจะถ่ายทอดให้ลูกหลานชาวในทูได้ฟังในตอนต่อไป